สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียง คำพยากรณ์จากเพื่อนต่างดาวหรือ Thiaoouba Prophecy สำหรับหนังสือเล่มนี้เขียนโดยมิเชลเดสมาเก้ ถูกตีพิมพ์ขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และปัจจุบันยังไม่มีการแปลเป็นภาษาไทยแต่อย่างใด สำหรับ อี พี ที่ผมจะอ่านต่อไปนี้มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของพระเยซูจำเป็นต้องใช้วิจารณญาณอย่างสูง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบ เป็นเนื้อหาของบทที่ สิบเอ็ด พระคริสต์คือใครส่วนที่สอง ทำใจให้สบายๆแล้วเรามาเข้าร่วมการเดินทางในครั้งนี้กันได้เลยครับ เรามากระโดดข้ามเวลากันเถอะ ชนชาวฮิบรูหลังจากได้หวนกลับคืนมาสู่ดินแดนที่พวกเขาเคยตั้งถิ่นฐานมาแต่เดิม ตอนนี้พวกเขาได้มีการจัดการที่ดีขึ้นกว่าก่อน พวกเขาได้ก่อตั้งอารยธรรมโดยมีกษัตริย์ผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่สองคนคือโซโลมอนและเดวิด เราได้สังเกตเห็นว่าผู้คนเหล่านี้หลังจากการเสียชีวิตของโซโลมอน พวกเขาเริ่มมุ่งหน้าไปสู่อนาธิปไตยและปล่อยให้ตัวเองได้รับอิทธิพลจากนักบวชผู้ชั่วร้าย อเล็กซานเดอร์มหาราชบุกเข้ามาที่อียิปต์แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ให้แก่โลกเลย ชาวโรมันผู้สืบทอดอำนาจต่อจากเขาก็สร้างอาณาจักรอันใหญ่โตที่มุ่งเน้นไปทางวัตถุนิยมมากกว่าจิตวิญญาณ ชนชาติที่ยิ่งใหญ่อย่างชาวโรมันพูดได้ว่ามีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างยิ่งในยุคสมัยนั้นแต่พวกเขากลับนำพาเทพเจ้าและความเชื่อจำนวนหนึ่งติดมาด้วย ซึ่งนี่จะก่อให้เกิดความสับสนทางจิตวิญญาณและแน่นอนว่าไม่เพียงพอที่จะนำผู้คนไปสู่ความเป็นจริงของจักรวาลได้ ตอนนี้เองพวกเราตัดสินใจที่จะมอบความช่วยเหลือครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้ง แต่แทนที่พวกเราจะช่วยเหลือดินแดนที่ปราศจากหัวเชื้อทางจิตวิญญาณเช่นโรม เราได้เลือกทำในดินแดนอิสราเอลโดยคิดว่าชนชาวฮิบรูเป็นผู้ที่มีสติปัญญาสูงมีบรรพบุรุษที่มีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณมากกว่าเราได้พิจารณากันว่าพวกเขามีศักยภาพที่จะเผยแพร่ความเป็นจริงของจักรวาลได้ ชนชาวฮิบรูจึงได้รับเลือกจากเหล่าทาวรีผู้ยิ่งใหญ่อย่างเป็นเอกฉันท์ บนโลกพวกเขาถูกเรียกขานกันว่าเป็นผู้ถูกเลือกและไม่มีชื่ออื่นที่จะมีความเหมาะสมไปกว่านี้อีกแล้วเนื่องจากพวกเขาคือผู้ที่ถูกเลือกจริงๆแผนการของเราคือการสร้างจินตนาการให้เกิดขึ้นในหมู่สาธารณชนโดยการส่งผู้นำสารแห่งสันติภาพคนหนึ่งไปที่นั่น เรื่องราวการประสูติของพระเยซูในแบบที่เธอรู้จัก โดยมีพระนางมารีพรหมจารีเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดนั้นเป็นเรื่องจริงทีเดียว การปรากฏตัวของทูตสวรรค์เพื่อประกาศข่าวอันประเสริฐนั้นมีความถูกต้องทุกรายละเอียด กล่าวคือเราได้ส่งยานอวกาศและคนของเราหนึ่งคนไปปรากฏตัวเบื้องหน้าผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอเป็นสาวพรหมจารีจริงๆโดยแจ้งว่าเธอกำลังจะตั้งครรภ์ตัวอ่อนหรือเอมบริโอถูกฝังไว้ในร่างกายของเธอระหว่างที่เธออยู่ภายใต้การสะกดจิต ฉันเข้าใจดีมิเชลเธอกำลังประสบปัญหาอย่างมากในการจะเชื่อสิ่งที่ฉันกำลังพูดอยู่ โปรดอย่าลืมว่าความสามารถที่เธอได้เห็นไปนั้นยังไม่ถึงหนึ่งในสิบของสิ่งที่เราสามารถทำได้เลย จงตั้งใจดูต่อไป ฉันจะยกตัวอย่างเพื่อช่วยให้เธอเข้าใจในสิ่งที่ฉันกำลังพูดถึงมากยิ่งขึ้น แล้วเทาก็หยุดพูดไปดูเหมือนเธอกำลังทำสมาธิ ขณะที่ผมดูอยู่นั้นใบหน้าของเธอก็ค่อยๆเลือนรางไป มันทำให้ผมขยี้ตาตามสัญชาตญาณ แน่นอนว่านั่นไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะในความเป็นจริงแล้วเธอกลับโปร่งใสมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งผมสามารถมองผ่านทะลุร่างกายเธอไปได้ ที่สุดแล้วเธอก็ไม่อยู่ที่นั่นอีกต่อไปเธอหายตัวไปอย่างสมบูรณ์ เท้าครับผมเรียกด้วยความกังวลเล็กน้อย คุณอยู่ที่ไหนครับ ฉันอยู่ที่นี่มิเชล ผมตกใจเพราะเสียงนั้นเป็นเสียงกระซิบที่ใกล้หูผมมากๆ แต่คุณหายตัวไปหมดเลยนี่ครับ ตอนนี้น่ะใช่แต่เธอจะมองเห็นฉันได้อีกดูสิ พระเจ้าช่วยเกิดอะไรขึ้นกับคุณครับ เบื้องหน้าผมหลายฟุตผมมองเห็นเค้าโครงรูปร่างของเท้าที่เป็นสีทองเปล่งประกายราวกับว่าในตัวของเธอมีเปลวไฟที่ลุกโชนอยู่เป็นระยะเวลาสั้นๆแต่ก็มีความเข้มข้นมากๆใบหน้าของเธอยังคงเหมือนที่ผมจดจำได้แต่ดวงตากลับดูเหมือนจะแผ่รังสีเล็กๆทุกครั้งที่เธอเอ่ยคำพูดออกมา ตัวของเธอเริ่มลอยสูงขึ้นจากพื้น สองถึงสาม ฟุตโดยที่ไม่ได้ขยับกล้ามเนื้อของร่างกายเลย จากนั้นเธอก็เริ่มลอยเป็นวงกลมรอบๆห้องอย่างรวดเร็วจนผมมองแทบไม่ทันที่สุดแล้วเธอก็ไปหยุดเหนือบนที่นั่งและใช้ร่างกายที่เหมือนเป็นวิญญาณนั้นนั่งลงไป มันเหมือนกับว่าตัวของเธอถูกสร้างขึ้นจากหมอกที่ส่องสว่างซึ่งเธอก็ยังคงเป็นเท้านั่นแหละครับแต่ว่าค่อนข้างโปร่งแสง เพียงครู่เดียวเธอก็หายตัวไปอีกผมหันไปมองรอบๆแต่เธอก็หายตัวไปอย่างสมบูรณ์อีกครั้ง ไม่ต้องมองหาหรอกมิเชล ฉันกลับมาแล้ว จริงๆด้วย เธอนั่งอยู่บนที่นั่งของเธออีกครั้ง เป็นร่างกายของเธอตามปกติ คุณทำอย่างนั้นได้ยังไงกันครับ ก็ตามที่ฉันเพิ่งอธิบายให้เธอฟังยังไงล่ะ เรามีความรู้ความสามารถ เราสามารถชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นคืนชีพได้ เราสามารถรักษาคนหูหนวกตาบอด เราสามารถทำให้คนที่เป็นอัมพาตกลับมาเดินได้อีกครั้ง เราสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บใดๆก็ตามที่เธอรู้จักได้ทั้งหมด เราคือผู้เชี่ยวชาญ เราไม่ได้เป็นของธรรมชาติ แต่เราทำได้เองตามธรรมชาติ และเราสามารถทำสิ่งที่ยากมากที่สุดได้ เราสามารถสร้างชีวิตให้เกิดขึ้นมาได้ ด้วยการปลดปล่อยรังสีคอสมิกออกไป เราสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตชนิดใดขึ้นมาก็ได้ รวมทั้งมนุษย์ด้วย ความจริงแล้ว คุณคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องการสร้างเด็กหลอดแก้วงั้นเหรอครับ ไม่ใช่หรอกมิเชล เธอกำลังใช้ตรรกะแบบชาวโลกอยู่ เราสามารถสร้างร่างกายของมนุษย์ได้ แต่นั่นจะต้องถูกทำขึ้นโดยท่านทาโอรีผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้น ซึ่งร่างกายจำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างมากมาย เพราะร่างกายของมนุษย์จะต้องประกอบไปด้วยกายหลายส่วนที่อาศัยอยู่ในนั้น ดังที่เธอรู้ อาทิ กายภาพ กายทิพย์และอื่นๆ ไม่เช่นนั้น ร่างกายก็จะไม่ต่างอะไรกับหุ่นยนต์ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีความรู้ที่สมบูรณ์แบบเพื่อที่จะดำเนินการดังกล่าวได้ ถ้างั้นคุณต้องใช้เวลานานแค่ไหนจึงจะสร้างเด็กทารกขึ้นมาได้ครับ เธอยังไม่เข้าใจสิ่งที่ฉันพูดมากนักมิเชล สิ่งที่ฉันกำลังพูดไม่ได้หมายถึงเด็กทารก ในกรณีนี้ฉันพูดถึงมนุษย์ที่เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ชายที่มีอายุ ยี่สิบ ปีหรือ สามสิบ ปี ที่สามารถถูกสร้างขึ้นมาได้โดยท่านทาโอรี ภายในระยะเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามเวลาบนโลกของเธอ คุณน่าจะคาดได้ว่าผมรู้สึกตกตะลึงกับการเปิดเผยนี้มากเพียงใด ผมออกเดินทางโดยยานอวกาศด้วยความเร็วมากกว่าแสงหลายเท่า และพบตัวเองอยู่ห่างจากบ้านหลายพันล้านกิโลเมตร ผมได้พบกับมนุษย์ต่างดาวได้เดินทางด้วยกายทิพย์ท่องไปในกาลเวลาเพื่อชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายพันปีก่อน ตอนนี้ผมสามารถมองเห็นออร่าและเข้าใจภาษาที่ตัวเองไม่เคยได้ยินมาก่อน ผมเคยแม้กระทั่งได้ไปเยี่ยมชมจักรวาลคู่ขนานของโลกเป็นระยะเวลาสั้นๆด้วยซ้ำ ในฐานะที่เป็นชาวโลก ผมคิดว่าตัวเองได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับผู้คนเหล่านี้และความสามารถของพวกเขาทุกสิ่งที่ควรต้องรู้แล้ว ซึ่งต้องขอบคุณคำอธิบายที่มีให้แก่ผมด้วย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกบอกออกมา ทุกสิ่งที่ได้ถูกนำเสนอ ก็เหมือนเป็นเพียงแค่เมนูเรียกน้ำย่อยหรือออเดิร์ฟเท่านั้น เจ้าบ้านของผมสามารถสร้างมนุษย์ที่มีชีวิตได้ภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะ ท้าวกำลังดูผมเหมือนเป็นการอ่านหนังสือที่กำลังเปิดอยู่ บัดนี้เมื่อเธอเข้าใจความหมายที่ฉันพูดแล้ว มิเชล ฉันจะขอจบเรื่องราวที่เพื่อนๆหลายคนบนโลกของเธอน่าจะสนใจ ในเรื่องที่เกี่ยวกับคัมภีร์ไบเบิล ที่ได้ถูกบิดเบือนไปเล็กน้อย เอาล่ะ ทูตสวรรค์ของเราจึงได้ทำการปลูกฝังตัวอ่อนไว้ ดังนั้น แมรี่ซึ่งเป็นสาวพรหมจารีจึงพบว่าตัวเองได้เกิดการตั้งครรภ์ขึ้นมา ด้วยการดำเนินการลักษณะนี้เราคาดหวังว่าเรื่องราวดังกล่าวจะดึงดูดความสนใจของผู้คน และจดจ่อไปยังเรื่องที่ว่าการเสด็จมาเยือนของพระเยซูเป็นเหตุการณ์ที่น่าทึ่งอย่างแท้จริง ในตอนที่มีการคลอดบุตรเราได้ปรากฏกายเบื้องหน้าคนเลี้ยงแกะในแบบเดียวกับที่ฉันเพิ่งแสดงให้เธอเห็นเมื่อครู่ เราไม่ได้ส่งโหราจารย์ที่มีชื่อเสียงทั้งสามคนไปเลยแต่พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของตำนานที่ถูกต่อยอดเข้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง อย่างไรก็ตามเราได้นำทางคนเลี้ยงแกะและกลุ่มคนไปยังจุดที่พระเยซูประสูติ เราทำการนี้ได้สำเร็จด้วยการส่งหนึ่งในวัตถุทรงกลมแล้วทำให้มันส่องแสงสว่างออกไป ผลกระทบที่ถูกสร้างขึ้นต่อการมองเห็นทำให้มันดูเหมือนเป็นดาวฤกษ์ที่ลอยอยู่เหนือเมืองเบธเลเฮมจริงๆ สมัยนี้ถ้าเราทำแบบนั้นผู้คนบนโลกคงจะพากันร้องตะโกนว่า นั่น ยู เอฟ โอ เป็นแน่แท้ ที่สุดแล้วนักบวชและบรรดาผู้คนที่นักบวชขนานนามให้ว่าผู้เผยพระวจนะก็ได้ทราบข่าวการประสูตินี้ เมื่อคำนึงถึงปรากฏการณ์ของดวงดาวและทูตสวรรค์ผู้เผยพระวจนะจึงประกาศให้ประชาชนได้ทราบถึงการประสูติของพระเมสสิยาหรือพระผู้ช่วยให้รอดโดยเรียกขานทารกคนนั้นว่ากษัตริย์แห่งชาวยิว อย่างไรก็ดีกษัตริย์เฮโรดนั้นมีสายสืบอยู่ทุกพื้นที่เหมือนที่ผู้นำส่วนใหญ่มีอยู่ เมื่อสายสืบได้มารายงานเหตุการณ์ที่น่าทึ่งเหล่านี้ให้เขาฟัง เขาพบว่ามันยากที่จะทำความเข้าใจและเกิดความหวาดกลัว ในยุคสมัยนั้นชีวิตผู้คนมีค่าแค่เพียงเล็กน้อยสำหรับผู้นำของตัวเอง และเฮโรดไม่มีความกังวลใจใดๆที่จะสั่งการให้ฆ่าเด็กทารกทั้งหมดจำนวน สองพันหกร้อยหก คนในภูมิภาคนี้ ขณะที่การเข่นฆ่ากำลังดำเนินอยู่ เราก็ได้ทำการสะกดจิตเพื่ออพยพ แมรี่ โจเซฟ และพระกุมารเยซู รวมทั้งลาสองตัวออกไปบนยานอวกาศของเรา และนำพวกเขาทั้งหมดไปอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างใกล้กับประเทศอียิปต์ เธอเห็นไหมว่าข้อเท็จจริงได้ถูกทำให้บิดเบือนไปอย่างไร ตอนนี้ก็มีรายละเอียดอื่นๆที่ได้รับการรายงานอย่างเป็นเรื่องเป็นราว แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเลย เนื่องจากการขาดแคลนซึ่งข้อมูลทั้งหลาย ฉันขออธิบายแบบนี้ ปาฏิหาริย์ที่เกี่ยวข้องกับการประสูติของพระกุมารเยซูที่เมืองเบธเลเฮมจะเป็นข้อพิสูจน์ว่าพระองค์มีความพิเศษเป็นอย่างมาก และพระองค์คือพระเมสสิยาอย่างแท้จริง ดังนั้นเราจึงมอบจินตนาการให้แก่ผู้คนได้เป็นผลสำเร็จ แต่เมื่อมีทารกคนหนึ่งเกิดมา กายทิพย์ของเขาจะไม่สามารถรับรู้องค์ความรู้ก่อนหน้านี้ของตัวเองได้เลย นี่ก็เป็นกรณีเดียวกับโมเสสเช่นกัน แต่เขาก็ยังกลายเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ได้ เราต้องการผู้ส่งสารที่สามารถโน้มน้าวมนุษยชาติได้ว่า ยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่อยู่นอกเหนือจากชีวิตเหล่านี้ ผ่านการกลับชาติมาเกิดของกายทิพย์และอื่นๆ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปอีกแล้ว อันเนื่องมาจากอารยธรรมบนโลกได้เสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆ หลังจากการหายสาบสูญไปของแอตแลนติส เธอเองก็น่าจะรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว ในตอนที่เธอต้องการอธิบายบางสิ่งที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงทางวัตถุ เธอก็ต้องเผชิญกับข้อกังขา แม้แต่กับเพื่อนสนิทของตัวเอง ผู้คนเอาแต่เสาะแสวงหาหลักฐานทางวัตถุ และหากไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง พวกเขาก็จะไม่ยอมเชื่อ เพื่อที่จะส่งสารของเราออกไปได้ เราต้องการใครสักคนที่มีความประพฤติเฉกเช่นสิ่งมีชีวิต ที่มีความพิเศษสุด เหมือนคนที่มาจากสวรรค์ ผู้ซึ่งทำสิ่งต่างๆได้ ราวกับใช้ปาฏิหาริย์ บุคคลเช่นนั้นจะมีความน่าเชื่อถือ และคำสอนของเขาจะถูกรับฟัง ตามที่เธอรู้ กายทิพย์ที่ได้กลับชาติมาเกิดเป็นเด็กทารก จำเป็นต้องผ่านแม่น้ำแห่งการลืมเลือน และความรู้ที่เกี่ยวข้องทางวัตถุก่อนหน้านี้ จะถูกลบเลือนไปจากพื้นผิว ดังนั้นเด็กทารกคนที่เกิดในเมืองเบธเลเฮมนี้จะไม่สามารถสำแดงปาฏิหาริย์ได้ แม้ว่าเขาจะมีอายุเป็นร้อยปีเลยก็ตาม อย่างไรก็ตาม เด็กคนนี้เป็นสิ่งมีชีวิตระดับเหนือกว่า เช่นเดียวกับโมเสส สิ่งนี้ได้รับการพิสูจน์แล้ว โดยวิธีการที่เขาทำให้หมอประจำอาราม หลายคนต้องประหลาดใจ เมื่อตอนอายุ สิบสอง ปี เช่นเดียวกับคนที่อายุน้อยบนโลกได้ถูกเรียกขานว่าเป็นอัจฉริยะ เพราะพวกเขาดูเหมือนจะมีเครื่องคิดเลขอยู่ในหัว พระเยซูเองก็เป็นมนุษย์ที่ถูกอาศัยโดยกายทิพย์ที่มีวิวัฒนาการระดับสูง ถึงกระนั้น แม้ว่าเขาจะได้เรียนในโรงเรียนที่ก้าวหน้ามากบนโลก เช่นของชาวนาค เขาก็ไม่เคยได้รับความรู้ในเรื่องการชุบชีวิตคนตายหรือรักษาคนป่วยแต่อย่างใด ฉันรู้ว่าผู้คนบนโลกเชื่อว่า พระเยซูได้ศึกษาในอารามของอินเดียและทิเบต ตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี จนกระทั่งเขาหวนกลับคืนมายังแคว้นยูเดีย นี่คือวิธีการที่พวกเขาพยายามใช้อธิบายช่องโหว่ที่มีอยู่ในคัมภีร์ไบเบิล เมื่อพระเยซูได้หายตัวไปจากเมืองเบธเลเฮม ที่จริงแล้วเขาออกจากบ้านพ่อแม่ตอนอายุ สิบสี่ ปี พร้อมด้วยอูริกิ น้องชายอายุ สิบสอง ปี จากนั้นก็ออกเดินทางไปพม่า อินเดีย จีน และญี่ปุ่น น้องชายของเขาออกติดตามพระเยซูไปทุกหนแห่ง จนกระทั่งอูริกิถูกฆ่าโดยไม่ได้เจตนาในประเทศจีน พระเยซูจึงเก็บปอยผมของอูริกิติดตัวไปด้วยทุกๆที่ เพราะเขารักน้องชายมากๆ พระเยซูมีอายุ ห้าสิบ ปี ตอนที่เดินทางมาถึงประเทศญี่ปุ่น ที่ซึ่งเขาได้แต่งงานและมีลูกสามคน ในที่สุดเขาก็เสียชีวิตในหมู่บ้านชินโงะในญี่ปุ่น อันเป็นสถานที่ที่ตัวเขาได้อาศัยอยู่ที่นั่นตลอด สี่สิบห้า ปีต่อมา ร่างของเขาถูกฝังอยู่ในเมืองชินโงะบนเกาะฮอนชู ซึ่งเป็นเกาะหลักของญี่ปุ่น โดยที่ข้างๆหลุมศพของเขามีกล่องเล็กๆกล่องหนึ่ง ที่บรรจุปอยผมของโอริกิเอาไว้ หากมีเพื่อนของเธอที่อยากได้หลักฐานแล้วก็ พวกเขาสามารถเดินทางไปที่เมืองชินโงะ โดยชื่อเดิมคือเฮราอิ ในจังหวัดอาโอโมริดูก็ได้ เอาละครับ สำหรับเนื้อหาหลักของ อี พี นี้ได้จบลงตรงนี้ แต่ว่าตัวผมเองนั้นสนใจในเรื่องที่เท้าได้พูดเอาไว้เป็นอย่างมาก ผมเลยเข้าไปอ่านในเว็บไซต์เตียโอบ้าเพิ่มเติม และได้รับทราบข้อมูลที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของพระเยซูในประเทศญี่ปุ่น ดังนั้นเนื้อหาต่อจากนี้มาจากเว็บไซต์เตียโอบ้าเป็นเนื้อหาเสริมที่ไม่ได้อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ เอาละครับเรามาฟังกันได้เลย ความถูกต้องของเอกสารและหลักฐานทางวัตถุที่มาจากหมู่บ้านเฮราอิ ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าหมู่บ้านชินโงะบนภูเขาในประเทศญี่ปุ่น ยังคงเป็นที่ถกเถียงกัน ในทางตรงข้ามมีข้อมูลที่น่าสนใจและยากที่จะละเลยอยู่ในคติชนและประเพณีของเฮราอิเช่นเดียวกัน กล่าวคือ เป็นระยะเวลาประมาณ สองพัน ปีมาแล้ว ที่ชาวญี่ปุ่นในหมู่บ้านต่างพากันขับขานบทเพลงเพลงหนึ่ง ซึ่งเนื้อหาของเพลงนี้เป็นคำที่พวกเขาไม่เข้าใจ และจะมีเพียงผู้อาวุโสที่สุดในหมู่บ้านเท่านั้น ที่สามารถขับขานบทเพลงนี้ได้ในที่สาธารณะ ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติในวาระพิเศษเท่านั้น เมื่อผมถามว่าเหตุผลเรื่องนี้คืออะไร นายกเทศมนตรีของเมืองชินโงะได้ตอบว่า เพราะว่าผู้อาวุโสมีความใกล้เคียงที่จะได้พบกับพระเจ้ามากที่สุด ปรากฏว่าเนื้อเพลงเพลงนี้มีปริศนาที่น่าทึ่งเป็นพิเศษในภาษาฮิบรู เพลงนี้มีชื่อว่า นานิยาโดยารา โดยมีพยางค์ที่สอดคล้องกับตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นของสัทอักษรที่เรียกว่าคาตาคานะ เรื่องคำแปลของเพลง ตัวอักษรตัวแรกของชื่อเพลงในภาษาญี่ปุ่นที่มีลักษณะคล้ายไม้กางเขน เป็นตัวอักษรอียิปต์โบราณ แปลว่าผู้ช่วยให้รอด โดยในภาษาฮิบรู ผู้ช่วยให้รอดมีความหมายเหมือนกับเยชูวา ซึ่งเป็นชื่อในภาษาฮิบรูของพระเยซู ที่พระแม่มารีได้ให้กำเนิดที่เมืองเบธเลเฮม คำว่านานิยา เป็นคำปริศนาในภาษาฮิบรูที่แปลว่า ข้าพเจ้าเป็นบุตรแห่งเตียโอบา ดังนั้นตั้งแต่คำแรกที่นักแต่งเพลงได้ทำการสื่อสารกับคนรุ่นต่อๆไป เป็นวิธีการอันชาญฉลาดเป็นอย่างยิ่งว่า ตัวเขาคือใครอย่างแท้จริง และนี่ก็เป็นเพียงคำแรกของชื่อเพลงเท่านั้นเอง คำว่ายาราเป็นการอ้างอิงถึงบทวายาราในคัมภีร์ไบเบิลฉบับปฐมกาลในภาษาฮิบรูในพันธสัญญาเดิมปฐมกาลข้อที่หนึ่งซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ชาวฮิบรูตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล บทนี้เริ่มต้นด้วยการอธิบายถึงการมาเยือนของชายหรือทูตสวรรค์สามตนจากดาวเตีโอบา พวกเขามาหาอับราฮัมวัย เก้าสิบเก้า ปี และประกาศว่าซาร่าภรรยาวัย เก้าสิบ ปีของเขาจะตั้งครรภ์บุตรชาย ชื่อของเพลงนานิยาโดยาราจึงเป็นรูปประโยคที่เข้ารหัสโดยมีความหมายว่า ข้าพเจ้าคือเยชูวา บุตรแห่งเตียวบา ข้าพเจ้าถือกำเนิดโดยเป็นผลจากการมาเยือนของเตียวบา ซึ่งคล้ายกับการเดินทางที่ได้มีการอธิบายไว้ในวายาร่าในคัมภีร์ไบเบิลฉบับปฐมกาลภาคพันธสัญญาเดิม ประโยคต่อไปในเพลงนานิยาโดยาร่าแปลว่า ข้าพเจ้าคือเยชูวาบุตรแห่งเตียโอบาข้าพเจ้ามาจากเมืองนาซาเรต การแปลเนื้อเพลงนี้จัดทำโดยนักภาษาศาสตร์ชาวฮิบรู ดอกเตอร์บูเรียเบิร์กแมนซึ่งเกิดความทึ่งในเนื้อเพลงนี้มากๆจนเธอเองตัดสินใจทำการแปลหนังสือของมิเชลเดสมาเก้ทั้งเล่มเป็นภาษาฮิบรู ข้อมูลที่ถูกเข้ารหัสในเนื้อเพลงนี้เป็นเรื่องยากมากที่จะหาข้อหักล้างได้ดังที่เอกสารเป็นสิ่งที่สามารถถูกทำลายถูกซุกซ่อนถูกปิดบังหรือถูกปลอมแปลงได้อย่างง่ายดายแต่การพยายามโน้มน้าวชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนภูเขาในประเทศญี่ปุ่นให้ร้องเพลงที่พวกเขาไม่เข้าใจเป็นระยะเวลานานนับพันๆปี หรือพยายามโน้มน้าวพวกเขา ไม่ให้ร้องเพลงอะไรเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆนับจนถึงปัจจุบันยังคงมีประเพณีร่ายรำประจำปีรอบหลุมศพของนักแต่งเพลงนานิยาโดยาร่าในหมู่บ้านชินโงะจังหวัดอาโอโมริโดยผู้หญิงที่อายุมากที่สุดของหมู่บ้านจะเป็นผู้ขับขานบทเพลง เรื่องหรือพระเยซูคือผู้สร้างอักษรคาตาคานะของญี่ปุ่น เป็นเรื่องบังเอิญที่น่าทึ่งที่ตัวอักษรคาตาคานะได้ถูกจัดเรียงตามการออกเสียง ดังที่ตัวอักษรในภาษาอียิปต์ฮิบรูญี่ปุ่นได้มีการจัดเรียงในลักษณะที่ตัวอักษรตัวแรกเป็นปริศนาที่มีลักษณะเฉพาะของผู้ที่สร้างมันขึ้นมาลักษณะของตัวอักษรคาตาคานะในภาษาญี่ปุ่นและภาษาฮิบรู มีลักษณะที่สอดคล้องกับการออกเสียงไม่ใช่เป็นไปตามตัวอักษร จึงดูเหมือนว่าพระเยซูบุตรของแมรี่แห่งเบธเลเฮมหากตัวเขาไม่ใช่ผู้ที่สร้างอักษรคาตาคานะขึ้นมาอย่างน้อยเขาก็คงเป็นผู้ที่ร่วมสร้างมันขึ้น พระเยซูหรือเยชูวาซึ่งประสูติจากมารีพรหมจารีเป็นชายที่มีสติปัญญาสูงมากเป็นพิเศษ เขาตระหนักดีว่าหลังจากการตายของตัวเองจะเกิดสงครามภัยธรรมชาติระบบการเมืองการโฆษณาชวนเชื่อศาสนาอาชญากรรมและอื่นๆอีกมากมายซึ่งน่าจะทำให้เกิดการบิดเบือนหรือทำลายสิ่งที่เขาต้องการส่งต่อไปสู่คนรุ่นต่อๆไป การสอนผู้คนให้อ่านเขียนและร้องเพลงโดยใช้ตัวอักษรที่มีประสิทธิภาพและใช้งานง่ายได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นวิธีการที่ชาญฉลาดและแม่นยำในการส่งต่อข้อมูลผ่านยุคสมัยนับเป็นเวลาหลายพันปี เยชูวาที่ประสูติโดยพระนางมารีพรหมจารี สามารถทำนายได้ว่าไม่ช้าก็เร็วจะมีผู้คนบนโลกที่ทรงปัญญาและมีความอยากรู้อยากเห็นมากพอจะสามารถถอดรหัสและทำความเข้าใจข้อความที่สำคัญยิ่งของเขาได้ การที่เขาต้องพึ่งพาสติปัญญาของเราถามว่าแล้วเขาผิดหวังหรือไม่ นักข่าวจากสถานีวิทยุและโทรทัศน์ชั้นนำ บี บี ซี เอ บี ซี หรือสถานีออกอากาศทางออสเตรเลียก็รู้เรื่องเพลงและคำแปลของเฮราอิ ผมได้พบกับพวกเขาบางคนเป็นการส่วนตัวในช่วงเทศกาลประจำปีที่เฮราอิที่มีการขับขานบทเพลงและผมได้เล่าเรื่องการแปลให้พวกเขาได้รับรู้ เพราะรายงานข่าวดั้งเดิมจากเฮราอิก็เป็นเพียงความพยายามที่น่าขันของคนธรรมดาธรรมดาที่พยายามรักษาประเพณีที่น่าชื่นชมของพวกเขาไว้เท่านั้นเอง ทาวได้บอกไว้ว่านักข่าวเป็นหนึ่งในภัยพิบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกซึ่งก็ด้วยเหตุผลที่ดีเพราะพวกเขาจะเอาแต่คอยปกป้องผลประโยชน์ของผู้ที่อยากทำให้ผู้คนตกอยู่ในความมืดมิดแล้วเราจะปล่อยให้ความหลงผิดนี้ดำรงอยู่ไปอีกนานแค่ไหน จากหนังสือเตียวบ้าได้กล่าวไว้ว่าอันตรายไม่ได้อยู่ที่การตายของร่างกายดังที่คนหลายล้านคนเชื่อแต่อันตรายอยู่ที่วิถีการใช้ชีวิตของคนเรา ถามว่าแล้วใครกันที่เสียชีวิตบนไม้กางเขน ร่างของเยชูอาซึ่งเกิดจากมารีพรหมจารีในเมืองเบธเลเฮมเป็นเอมบริโอหรือตัวอ่อนที่ถูกนำพามาโดยทูตสวรรค์สามตนจากเตียโอบาและชายผู้เจริญเติบโตจากเมืองนาซาเรตได้ถูกนำมาฝังไว้ในเมืองเฮราอิ แต่นี่ไม่ใช่พระกายของพระเยซูที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนและฟื้นคืนพระชน ภารกิจของพระเยซูคือการแสดงออกต่อสาธารณชนให้เห็นถึงความเป็นอมตะของจิตสำนึก ด้วยการฟื้นคืนพระชนและสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนคำนึงถึงเรื่องนี้มาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนับเป็นพันๆปี หลังจากการฟื้นคืนพระชนแล้วพระเยซูได้ไปยังดาวเตียโอบาที่ซึ่งเขาได้จากมา สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์เหล่านี้โปรดติดตามเนื้อหาของหนังสือคำพยากรณ์จากเพื่อนต่างดาวต่อๆไป เอาละครับเนื้อหาใน อี พี นี้ก็จบลงแล้วขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับแล้วเรามาติดตามการเดินทางต่อไปที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ